นี่พี่น้อง อูน
จอดเลย
สุดยอดสุดยอด เก็บเลยไอ้
บานเต็มถุงเลยเว้ย
เนี่ย
ขอยามก่อนหมูพอดีเลย
นี่บนนี้คือจังเขาตีถึงก็อยากหูบนนี้เขาจังเขาตีถึง
พอดีที่ถึง
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนค่ะ วันนี้อีสานบ้านนาพาลุยพาพี่น้องมาลุยป่าคือเก่าค่ะ พี่น้อง นี่ค่ะ พิกัดบ้านคนา ตำบล ตะตุ่มบ่ อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์จ้า นี่เป้าหมายของเฮาค่ะ มากันสี่ห้าคนจ้าพี่น้อง เขาป่าไปแล้ว เอาค่ะ ไปลุ้นไปชมนำกันกับสาวเดือนเบาฝนว่ามื้อนี้สิหมานบ่เนาะค่ะเนาะ ไปกันเลยค่ะเด้อพี่น้อง
ดอกไง
นี่จ้าพี่น้องเห็ดผึ้งขม ดอกสวยๆเลยจ้า นี่ อุ้ยแหกหมานพี่น้องเห็ดผึ้งขมจ้า
งามงาม
งามแฮง
นี่ดุย
หมานเห็ดขมเลยจ้ะ เสามากกับแหกเห็ดขมเลยพี่น้อง
อีก ประมาณ 2 มือ 3 มือนี่พอดีเลยกำลังงาม
พี่น้อง เห็ดผึ้งขมจ้า จะล่างออกเลยจ้ะพี่น้อง นี่ พี่น้อง ยอดงามๆเลยจ้า นี่ นี่ดอกแรกของเฮามื้อนี้ค่ะ มันมานแล้ว อุ้ย พี่น้อง หลุดมือมือสั่นพี่น้อง นี่งามๆเลยจ้า พี่น้อง ขึ้นมาได้ทางไหน
เป็นว่าที่คนไทยหลาย
อลังการอลังการ
จอดอีกแล้วพี่น้องสุดจอด
นี่
เก็บน้ำในได้จักสองดอก
สุดยอด
พ่อเป็นขวัญกระตา
สุดยอดสุดยอด สุดยอด
จอดแล้ว
มึงไปฝาเอามึงได้สู
เดี๋ยวก่อนรถตายเขาถ่ายก่อน
ดอกไง ไอ้ฝนดอกไงข้างหลังนั่น
นี่ละดอกไง
อู้ยพี่น้องเบิ่งเด้อจ้านี่ พี่น้องเบิ่งใกล้
ถ่ายพี่น้องเบิ่งแน่สุดยอด
นี่ใครเอาใครมันก่อนไทยใครมันก่อน
ๆนี่ไข่แล้วค่ะ เริ่มจากไข่แล้วพี่น้องนี่
นี่ละนี่ละไปบอกเราบ่เชื่อ
นี
เก่งบ่สู้สู้มันบ่ได้
่ เอานั่นบนนั่นบักหลายดอกนึงคือบ่เก็บให้หมด
ไปหาไข่มันไปหาไข่กัน
บ่
ไปหาไข่มัน
เก็บก่อนก่อนนี่เขาเก็บก่อน นี่พี่น้อง อูน
จอดเลย
สุดยอด สุดยอด เก็บเลยไอ้
อ่ะ
อ่ะ เริ่มจากไข่เด้อพี่น้อง
เออสุดยอดเลยพี่น้องเบาฝนกับสาวเลือดเห็นแล้ว
เริ่มจากไข่เริ่มจากไข่
เบาฝนกับสาวเลือดเห็นแล้วเด้อ
โอ้ยไอ้ฝนเหยียบไหมฮะ ดอกบินนะเจ้าเดือนอยากเก็บหน่อยเจ้าเดือนเก็บเลย อยากเก็บพี่น้อง เอาให้ซื้อเดือนเก็บแน่
เรื่องจะเก็บบ่
<laughs> อยากจับตัวใหญ่นั่น
จะเก็บพี่น้องเฮ็ดจังไดหนอ มาผลกระยันท้ายบริษัทอีกแหละ
ชัดแล้ว นี่บอนี่
นี่พี่น้อง
เดี๋ยวเขาจับเอง <laughs> เอาจับเลยไอ้ เก็บเลยเก็บเลย
เก็บเลยเนาะ
หยอกหยอกซื่อๆเด้อจ้าบอกเล่นบอกหัวมันม่วนไปแล้วพี่น้อง
นี่พี่น้อง ของแท้จ้า
ตัดปืดตัดปืดเลยสี่มุมหามุมอุ้ยสุดๆเลย ว้าย อลังการพี่น้องอลังการ
มาปอบบานเต็มถุงเลยเว้ย
เนี่ย
ขอยามก่อนหมูพอดีเลย
นี่บนนี้คือจังเขาตีถิ่มก็อยากหูบนนี้เขาจังเขาตีถิ่ม
พอดีที่ทิม
มันหักอีหยังเหยียบก็บ่ฮู้ไม่ใช่ยุ้ยได้ถึงสามไม่ใช่ยุ้ยสามสี่ดอกนี่สิได้เนาะ
อู้ยพี่น้องเด้อ
อุ้ยเบิ่งดอกนี่พี่น้อง
จอดเลยครับ
ก็บ่ชัดแหละถ่ายรูปมันอาจสิบ่ชัดแน่
เฮ้ยพี่น้องเบิ่ง แขน
น่า
ตาดี อุ้ยมันน้ำ เดี๋ยวกดเด็ดดอกออกตัดงาออก
บ่ยังค่อยเอาดอกออกก็ได้
เดี๋ยว
เดี๋ยว
เดี๋ยวที่อันนั้นน้ำแน่
อุ้ย
เดี๋ยวสิไว้เฮ็ดอันนั้นน้ำแน่ตั้ม สองมืออีกมือ
เอาเร็วๆนะ
ฟังก่อน
ใครอยู่แถวนี้ก็มีเลย มีไปเสียบเลย จะเชื่อบ่
พยาแล้วพี่น้องผมพยาแล้ว
มาไปผลเก็บก่อนได้จ้ะ แนมภาพกว้างเลยพี่น้อง เก็บมันๆเลย
โอ้ไทยพี่น้องมึงจะชัดไหม
เป็นขาวๆเลยจ้ะเขามาพอ
ไทยพี่น้องมึงชัดแน่อุ้ยบุญมันไหวถึง
ให้ยายเพิ่น
หลบเลยนี่คือมีคนเหยียบเลย
แม่นมีคือคนมีคนเขามาละเหยียบ
อุ้ยใบบินเลยพี่น้องอุ้ยแตก เป็นไงก่อนล่ะ สุดจอดเลย มาจากบ้านแน่เนาะพี่น้องเนาะ
บ้านก็บ่เป็นหยังแกงแสบนัว
นี่พี่น้อง
เอาไว้ก่อนค่อยหัก
มาก่อนเด้อ
อุ้ยยุงกัดมือ
มีไข่บ่เนาะ
แต่ว่ามันแม่นเห็ดระโงกอีหลีล่ะเนาะ
เอางูขาวเลยเหรอ
ตัวนั้นเด้น่ะ นั่นน่ะ
แม่นเบิด อุ้ยมันใบถิ่มพี่น้องเลย
อุ้ยเสียดายเนาะมันวายแล้วตัวนั้น
คนใกล้เบิดเด้ป่านเชื่อก่อน แม่นเฮ็ดละโงกยังไงบ่แม่นเฮ็ดละโงกนี่ยังก็มีหมดเลย <laughs>
เดี๋ยววางไว้ก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวสิไปตัดขาใหม่
วางไว้ก่อน
มันวายกับลายพี่น้อง โอ้ยยุงกัดอยู่นิ่งบ่ได้เลย
อีสานบ้านนาพาลุยจัดให้พี่น้อง
วางไว้ก่อนเด้อพี่น้องเดี๋ยวไปตัดขา
ยิงดอกนี้เด้อพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวเขาบ่ถึงเขาบ่ถึง ป๊าดดอกนี้อลังการ เบิ่งหน้าบ่พ้นก็ดอกเห็ดพี่น้อง
เบิ่งเด้อพี่น้อง
แตกแสงแสงแสงสะท้อน
โอ้
เพิ่มหน่อยนึงเอาว่าสองดอกใหญ่
จอดเลย มีคนเข้ามาถึงก็เถื่อที่บ้านไป
กันได้จูมซ้ำสองดอก
โอ้ยบ้าน
เอาแม่เอาเลย ดอกว่า
มีไข่
ป่าที่ไหน อย่าเอาเคลียร์เคลียร์ก่อน อันนั้นก่อน ตัดก่อน คือบ่หอมอะ
นี่คืออะไรที่เราโง่นะ
กินเห็ดละโงกแล้วพี่น้อง อู้ นี่แฮะ
พี่น้อง
สุดยอดเลยมื้อนี้ แต่เช้าเลยพี่น้อง
จอดเลย
อ้าว เด็ดหัวเด็ดหาง แอนเด็ดดอกออก เก็บก่อนพี่น้อง เอาไปจุ่มขึ้นเทิงเนาะ จุ่มเหลือต้นเพิ่น เพิ่นอยู่เทิง เอาเลย เด็ด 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 ซอยกัน
ใส่ก่อน ขาใส่ก่อน เอาดอกมาก่อน
นะ
ดอกมาก่อน
เอาดอกทับกันไว้
โอ้ย เกือบบ่ทัน
ดอกทับดอกเอาจ้ะ เกือบบ่ทันพี่น้อง แต่จังได๋ก็ยังได้กินอยู่
เกือบบ่ทันเลย
โอ้ย
ขาปิดขาเลย
วาสนาขอบคุณหลายๆ เจ้าป่าเจ้าเขา ออกมาก็พ้อเห็ดละโงกใส่ บางเช้าก็ใส่บาตรแกงเห็ดละโงกเด้อจ้ะ บาตรสิใส่ พ้อเห็ดละโงกสิใส่บาตร
การจับดอกนี้นะ นี่ จับเบิดหมด
โอ้ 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 วางเลย วางเลยแหละ
เดี๋ยว
โอ้
โอ้ มันบานแห้งแล้วดิ
ไม่ต้องเด็ดเอาเลยไอ้ เด็ดออกเลย จังซี่ล่ะ เอาไปใส่ถุง เอาไปใส่ถุงไหม ใส่ถุงยางไว้ต่างหาก ลงไปก็ได้ ต้องเอานี่แล้วเอามีดเอาเด็ดเด็ดเด็ดเอาเลย เอามือเด็ดมือเด็ดเด้อเออ เออนั่นง่ายกว่า อู้สุดยอดแห่งความหมานพี่น้อง
เต็มตาเลยแหละ โอ้โห
มันยุงกัดหน้าผากเขาเร็ว เร็วเร็วเร็วนี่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 
โอ้แม่น
มันคันเออนั่นแหละ เอาขาใส่ก่อนเนาะพี่น้อง ขอจะเอาดอกมันใส่ ดอก อ่ะ เอาเลย เมียนเลย ใส่เลย ใส่เลย มื้อนี้เอาตามาหน่อยว่าแต่ปลานี่มันกำลังเข้าเนาะจ้ะ
ถือมาอันเดียวจ้ะ
ดีดี
ได้
เดี๋ยวไปเอาใส่ถุงยางเนาะพี่น้อง ออกจากป่าก่อน ถุงในกระเป๋ามีบ่แม่นบ่ ถุงในกระเป๋ามีนะ ถุงในกระเป๋ามีนะ
เบิ่งเบิ่ง
เบิ่งถุงในกระเป๋าก่อนพี่น้อง
เอาไว้ลงไป
พี่น้อง ถุงยางก็บ่มี นี่ค่ะ อุ้ย เต็มตาปอลอ หาอีกพี่น้อง ฝนบ่ฝนยางไปแล้วจ้ะ นะคะ ไปดุนไปชมนางสาวเดือนบ่ฝนเลยจ้า ว่าสิหมานหลายบ่ปะมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ เขามาปึ๊บก็พ้อเห็ดระโงกเลยค่ะ ไปลุยค่ะ ลุยเลยค่ะ โอ้ย บ่ผิดบ่ถืกพี่น้อง พ้อเห็ดระโงก <laughs> ตื่น ตื่น <laughs> ผึ้งขมค่ะพี่น้อง โอ้ย พี่น้อง เห็ดผึ้งขม
นี่พี่น้อง ดอกงามจริง
เอ้า บ่แม่นเห็ดผึ้งขมอ้าย
เห็ดหยังนี่
นี่ขามันลายนี่พี่น้องนี่ เห็ดผึ้งอันนั้นเขาเอิ้นหยังก่อน เห็ดผึ้งเขากำนี่
เออ
โอ้ มากกว่าแต่เห็ดผึ้งขม นี่ดอกหนึ่งจ้ะ เห็ดผึ้งขมมันต่างนี่เนาะพี่น้อง เก็บรอบแรกอะเห็ดผึ้งขม ต้นคลิปเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ นี่พี่น้อง พ้อไข่อีกแล้วค่ะ ไข่เห็ดระโงกนี่ สามไข่พี่น้อง นี่ไข่หนึ่ง โอ้ ไข่นี่บ่แม่นไข่ นี่พี่น้อง โอ้ย หมานๆ เลยจ้ะ ดอกหนึ่งค่ะ อีกดอกหนึ่งพี่น้อง
ปาดพี่น้อง เห็ดระโงกหมู่เดียวเลยพี่น้อง เต็มตะกร้าเลย เต็มโปลอ มีแต่ดอกใหญ่ๆ ดอกส่ำแขนพี่น้อง สุดยอดเลย
เขามีถุงใส่เนาะอันเนาะ
เออ นี่มึงดูละ แตกหักหมดเลย
ไป ไปต่อพี่น้อง
ไปต่อครับผม
นี่พี่น้อง นี่จ้ะ เอาเก็บเลยไอ้ เห็ดผึ้ง โอ้ เออ เนี่ยไงเนี่ย
อ๋อ ไม้แทงทองบาด
โอ้โห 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 เห็ดหยังเนาะน่ะ เห็ดหยังไงใส่ เห็ดแดง สีส้มๆ
ผึ้งแดง
โอ้ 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 ออกแล้ว
ผึ้งแดง
นี่ อ่ะ นี่ ตัดขานะ
โอ้ย เต็มตาแล้วพี่น้องมึง
นี่พี่น้องเห็ดขมจ้ะ
เต็มเลยหน่อยก็ต้องขึ้นเต็มเลย
ทุกคนขอเห็ดขมนะพี่น้อง
สูงสูงเลยเต็มเลย
เก็บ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 
เก็บเลยนะ
เก็บเลย เก็บเลยจ้ะ
ตรงนี้ตรงนี้ มาเอามาเอาเร็วๆ นี่เต็มกำมือเลยพี่น้อง
อืม
แซ่บเลยนี่ นี่เอเลี่ยเลยนี่หมดกำลังขึ้นเลย
โอ้ยเก็บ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 
ไหล ไหล
โอ้ยถามมาเอาใหม่ดิ
อุ้ยแล้วละพ่อน
หาดีๆหาดีๆมีแต่พี่ท้อง
บ่มี แล้วเลยพ่อนเอ้ย
นี่นี่
หน่อยแห้งบ่แห้งบ่นี่เต็มเลย
เอาก่อนมาเห็นแล้ว
แหน่
เล่นมาหาเขาที่บ่เห็นพ่อดอก
หาดีๆออมนี่ละ
มันต้องมีแหละ
น้ำมาเทถือได้บนหนึ่งตรงหู หน่อยแห้ง ถูกต้องที่ขาเหลือง นี่นะ
พี่น้อง โอ้ยสุดยอดเลยจ้ะโอ้ยเห็ดผึ่งที่เฮาได้เมื่อวานนี่แหละอ้าย
เหลืองบ่
แม่นแม่น
เหลือง
เห็ดผึ่งที่เฮาได้เมื่อวานนี่
กำลังจูมเลย
กำลังออกกำลังออกเนาะ
จูม
ให้ตาเฮาใส่ตาพี่น้อง
เดเห็ดผึ่งคม
เอาเห็ดผึ่งเขาก่อน เก็บมา โอ้งามเลยเอากำลังจุ่มงามเลยพี่น้อง
งามเลยอวบเลย หน่อยกำลังขึ้นเต็มเลย
กำลังขึ้นเต็มเลยจ้ะพี่น้อง ปะ นี่ยังนอกพี่น้อง โอ้เห็ดผึ่งอ้าย เห็ดผึ่งที่เฮาเห็นตรงนึงนี่ พี่น้อง โอ้ย
เป็นปลา
งามขนาดเลยดอกเดียวเองบ่ โอ้
ขา สุดยอดเลย ขาใหญ่คัก
งามแฮง หาอีกพี่น้อง ซองดีๆ
ก็ให้แต่ไม่ต้องนะอุ้ยจีมันเต็มเลย
เบิ่งขามันป่องตัดขามันออก
นี่ เห็ดหยังกันนี่งามเนาะ เห็ดแดงออกมาจากป่าเลยเห็ดแดงโอ้ใบตองก็สวยงาม
นี่เห็ด
เห็ดโกดเห็ดแดง
บ่ได้ดอก
เห็ดแดง
เอาแล้วมันกันนั้นมาแต่บ้านใด
ซำนี่ละ อืม
มาคนทางใดได้เฮ็ดอิหยังขาวๆ
เฮ็ดขมติ
ใกล้ๆกันเอง
เฮ็ดละงากนี่ผมเจ้ากินหมดแล้วนี่
อันนี้อยู่ศรีธัญญา
เป็นหยัง เป็นหยังจะเอาถิ่ม
เฮ็ดละงาก มันพากันไปได้มันได้ใส่ครับนี่ติ
โอ้ยก็ได้มอง
นี่ เห็ดแดงนี่งามเนาะเขาเอิ้นเห็ดแดงหยังเห็ดแดงซ้ำเห็ดแดงซ้ำ
จัก ผึ่งแดงเฮ็ดแต่ว่าผึ่งแดงบ่ฮู้กันผึ่งแดง
เห็ด เห็ดแดงซ้ำ
บอกแล้วว่าจะเก็บเห็ดคอนก่อน
บ้า
เอามันพอก็เอาเนาะเฮ็ดขอน
เห็ดผึ่งแดงข้ามแมนแมนแมนเห็ดผึ่งแดงข้าม
มันเขา
โอ้แดงข้ามสีแดงข้าม
มันเขาเครื่องอยู่
ไปปะไปรถไปรถไป
ไปไปทางไหน ไป ไปไป
นี่พี่น้องรอบแรกของเฮาจ้ะ นี่ก็ได้มาพุ่นละตาเครื่องตา ได้หลายอยู่จ้า ได้พอกินอยู่ เอา เขามา เขาป่าบ่ อันนี้ดอกเนาะ เขาเดียวหนึ่ง มากินข้าวเช้าก่อน
ย่างแค่รอบเดียว
ย่างแค่รอบเดียวเนาะค่ะเนาะ
ของยายยังทันเอาออก
มากินข้าวเช้าก่อนพี่น้อง นี่ ถือว่าหมานอยู่เนาะค่ะเนาะ
เราได้เห็ด
นี่ของสาวเดือนนะพี่น้อง เห็ดระโงก
มานะเห็ด
แม่งหยังใหญ่ เอามันคือเป็นแนวนี้
บ่แม่น แม่งหยังกะ
มันบังแดด บังเหลื่อม
เจ้าของว่าบ่ได้เห็ดได้หลายกว่าข่อย
เหลื่อมแดด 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 นี่จ้า ค่ะ คลิปนี้ก็ขอฝากพี่น้อง กดไลค์ กดติดตามให้กับช่องอีสานบ้านนาพาลุยนำเด้อจ้ะ จะไปต่อค่ะ กินข้าวก่อนพี่น้อง นี่ก็ถือว่าหมานอยู่ค่ะ
2 โมง
เต็มตาแล้ว
จักโมง 3 โมงบ่ เอาข้าวลงมากิน ข้าวลงมากิน
คลิปนี้ก็ขอตัวลาก่อนค่ะพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผม สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะแม่ สวัสดีค่ะ
<laughs> บ๊ายบายแม่ บ๊ายบาย
บ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย พ้อกันคลิปหน้าค่ะ
บ๊ายบาย